สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ทีมงานเพิ่น กำลัง แล่นลูกรังลงถนนอยู่นะครับ ตอนนี้ ลงลูกรังนะครับเป็นถึง ไอ้ ขั้นตอนการลงลูกรังนะครับถนนลูกรัง ซูเปอร์เอ็มเฮายืนอยู่ทั้งกองเลยครับใส่ รถดำถอยออกครับ แล่นเข้าทางใน
ครับเอาไหมไม่ครับเอง เดี๋ยวครับเองเลย ฉันจัดเองอะไรดอก นี่มาเอาตัวเผายืน ร้อนๆไปเลี้ยวบ่เขา ไม่ไปทั้ง
ลูกรังเฮาที่สต็อกไว้ได้หลายแต่ใกล้สิเบิดแล้วเด้ครับ เบิดไปเลยครึ่งนึงแล้ว แต่ว่า เส้นทางยังเยอะครับ คือสิบ่พอดอกครับพี่น้องจะได้แล่นมาอีกแล้วครับ ไอ้พวกรถ พ่วงเพิ่นล่ะครับแล่นมาส่งแล้วเฮาก็มาเอาอยู่กองสต็อกอีก
เอาหัวไปจับ
ลูกรังนี่งามขนาดครับ ตอนนี้เอาไป ลงไปได้หลายเส้นแล้วครับถนนแต่ว่าหันยังบ่ทันจบ แต่ก็บ่พอพร้อมแล้วครับอยู่นี่ต้องหาเพิ่มอีก เพราะงานมันมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับงานลูกรัง
ผมมาแล้ว ครับเขา มันนี่ปากเขา
ยืนกองตักง่ายครับแบบนี้
คนหมอรับแบบนี้มันแน่มัน
ขอบคุณทุกท่านครับที่เขามาเบิ่งมาส้มกัน คลิปที่พาเบิ่ง ทีมงานเพิ่นนะครับตากลูกรังแลนเข้าถนนครับอยู่กองสต็อกครับตอนนี้ ใส่บ่เยอะครับ หน่อย มีรถแลนอยู่นำกันอยู่5 คันนะครับตอนนี้ มาแล้ว อือหือ อันนี้เล่าขาดไปเบิดแล้วครับ <laughs> เล่าขางเรายังกับรุดออกไปน้ำแล้วครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับ ไอ้ลงเฮา
เอานอนเลี้ยวพวกเขาเลย
ปั๊มบ่ ปั๊ม power ตันอีกแล้วบ่
เฮ้ยห่อนๆเลี้ยวนี่เสียงเลยแล้วหมุนว่องเลย
แสดงว่ามันเริ่มตันอีกเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ใส่ก็ได้เพิ่นซื้อมาไว้แล้ว
แล้วก็เข้าแค่แน่อยู่เพิ่นห่อนมาที่บาท
มันตันขี้ดินมันต้องล้างกระปุ
ข้างหลัง
กไอ้น้ำมันมันน้ำมันน่ะ
เออ
เบิ่งแล้วมันใส่ลูกไหลไปก็คือจังมีตั้งแต่ตัน แล้วไปลงเส้นใดนี่
จักสิลงเส้นไหนบาทเส้นนั้นเตี้ยเลย
เส้นแคมเก่าหั่นบ่
ต่อไปแคมเก่าแล้ว
แคมเก่าแล้วหรอบ่
ย่างมาให้ลง
แต่ลงเส้นใดซั่นนี่ลงห้วยบ่
ห่วยครับ
โอ้เส้นไปไอ้ หอประปา เห็นรถเฒ่าแก่บ่อยู่พุ่นซั่น
คือมาแล้วเราอยู่หลังรถนี่แหละคุณว่า เมื่อวานว่าต้นไม้เอาต้นไม้เขาออกซะเนาะต้นไม้เขาออกซะเนาะเลี้ยวลงกัน <laughs> มันข้อสะพานนั่น
มันสิเริ่มตันอีกแล้วมั้งเพราะว่ามัน เพราะว่านมันตันแห้งได้ว่านนี่
เฮ้ย
เพราะว่าล้างออกแล้วมันก็ ปกติ
เดี๋ยวมากับเขาอีก ตั้งสายพานเองสายพานเองย่านเอง นี่ตั้งไว้แล้วเนี่ยมึง ตั้งมาแบบใดหน่อย <laughs> มันก็
เพิ่งเฮ็ดมาแอร์ก็ได้
สายพาน อยากจะเกณฑ์ได้มึง
ฮะ
อยากจะเกณฑ์ได้มึงนี่
สิไปเกตเส้นนั่นล่ะเส้นข้างในนั่น ว่าล่ะ ไปใส่จักตัน ไปรับ โอ้ ได้หลายอยู่เด้ สบายสบายครับคลิปนี้ เบิ่งทีมงานเพิ่นเฮ็ดงานครับ ระ ให้ตักแบบนี้ตักเป็นอยู่บ่ตักยืนอยู่เทิงนี่ เป็นอยู่โอ้ลองเบิ่งบ่ ฮะ โอ้ย แม่นบ่น้อว่าญาติตักบ่ได้ว่าจัก ว่า รถดำคันนี้แห้งขนาดได้ครับนี่ คันนี้เอามาใหม่กันครับ 78รุ่นเก่าครับแต่ว่า เครื่องยังเกี่ยวครับ เครื่องเกี่ยวเครื่องแห้งคือเก่าครับ ใส่ เต็มที่เลยครับ ตักง่ายๆ ตักสบายๆ ยืนข้างบน เบิ่งครับพี่น้องสภาพรถ 8,000 ชั่วโมงนะครับรถ XM คันนี้ 8,000 ชั่วโมง สภาพงามครับรักษารถได้ดีแฮง พอแล้วครับอ้าวยังตักอีก ออกแบบครับใจเย็นครับ คนขับเพิ่น สบายสบายบ่รีบเร่ง บ่กระโชกกระหากกับรถครับ ไปเรื่อยๆ เบิ่งท่าทางว่ารถบ่มีแห้งครับแต่ว่าแห้งแท้เด้อครับ เพราะว่าคนขับเพิ่นบ่ เหยียบครับ เอาสบายสบาย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ